สวัสดีครับสำหรับวิดีโอนี้ผมก็จะพามาดูในส่วนของรายได้ของ BX นะครับ BX ลงทุนน้อยไร้ความเสี่ยงลงทุนครั้งเดียวรับรายได้ตลอดชีพนะครับ รหัสนี้ผมลงทุนอยู่ที่ สิบ ยู เอส ดี ที นะครับ หรือว่าประมาณ สามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ในตำแหน่ง เอ็กซ์ หนึ่ง นะครับ ตอนนี้ก็มีรายได้เข้ามาเป็นยอดรวมอยู่ที่ สิบหกจุดแปดศูนย์ ยู เอส ดี ที นะครับ แล้วก็มีการแนะนำนะครับในส่วนของ partner นะครับก็คือ หนึ่ง มีการแนะนำมา หนึ่ง รหัสนะครับ รหัสที่แนะนำผมนะครับก็จะเป็นรหัส สามสามศูนย์ นะครับ ในส่วนของรายได้ Uni Level ยี่สิบ ชั้นนะครับ ตอนนี้รับมาอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดศูนย์ ยู เอส ดี ที นะครับ เรามาดูในส่วนของผัง Matrix กันเลยนะครับ เราสามารถกดเข้าไปดูตรงกล่องสีขาวๆได้เลยนะครับ มันจะแสดงรายละเอียดในส่วนของทีมงานนะครับ ที่สมัครเข้ามานะครับ อยู่ใต้องค์กรของเรานะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็ได้ไปแนะนำรหัส สามสี่ศูนย์ มานะครับ แค่รหัสเดียวนะครับ ซึ่งตอนนี้ สามสี่ศูนย์ เนี่ยได้มีการขยายงานนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมดูแล้วว่า สามสี่ศูนย์ เนี่ยมีการขยายงานเต็มชั้นที่หนึ่ง ชั้นที่สอง และ เพราะว่ามีรหัส สามสี่ศูนย์ เนี่ยมาเกิดใหม่ฝั่งขวามือนะครับ ซึ่งระบบเนี่ยจะมองว่ามีช่องว่างอยู่ตรงไหน รหัสที่เกิดใหม่ก็จะไปเกิดซ่อมแซมณจุดจุดนั้นนะครับ ซึ่งเป็นข้อดีเลยนะครับสำหรับคนที่หาสมาชิกไม่เก่ง แต่ว่าอาจจะไปหาทีมงานที่มีคุณภาพได้สักคนสองคนนะครับ ก็สามารถทำให้ทีมเราสามารถเติบโตได้นะครับ ซึ่งตอนนี้ถ้าทุกคนทำเหมือนกันนะครับ หนึ่งแตกสองไปเรื่อยๆ ก็จะมีการเกิดใหม่ไปซ่อมแซมในจุดที่มันเป็นช่องว่างอยู่ หรือไม่มีทีมงานวางอยู่นะครับ ก็จะเป็นการช่วยเหลือให้เรามีรายได้นะครับ ซึ่งเป็นโอกาสดีสำหรับคนที่เข้ามาในช่วงนี้นะครับ ยังไงก็มีทีมงานมีรายได้เหมือนกันนะครับสำหรับในส่วนของไซเคิลนะครับ ข้างล่าง ถ้าเกิดมีการเกิดใหม่กี่รอบนะครับ ตัวเลขตรงนี้ก็จะถูกปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ ปรับเปลี่ยนเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ไปเรื่อยๆ ประมาณนี้นะครับ หลังจากที่ผมได้ลงทุนไป สิบ ยู เอส ดี ที นะครับ ตอนนี้ผมได้รับมา สิบหกจุดแปดศูนย์ ยู เอส ดี ที นะครับ ซึ่งใช้ระยะเวลาเพียงแค่ สอง วันเท่านั้นนะครับ แล้วก็ตอนนี้มีทีมงานฝั่งซ้าย เต็มทั้งสองชั้นแล้ว เหลือเฉพาะ ฝั่งขวานะครับ ที่รออีก สอง เม็ดหรือ สอง ไอ ดี นะครับ ที่จะมาต่อ ซึ่ง สอง รหัสที่จะมาต่อเนี่ย ระบบจะทำการ หักเงินนะครับ เพื่อที่จะลง ไอ ดี ใหม่ ให้กับผมนะครับ ซึ่งจะรอรับ รายได้จากลูกทีมที่จะเกิดใหม่อีกเหมือนเดิม ก็คือทุกคน เมื่อครบหกก็จะเกิดใหม่และรอรับรายได้แบบหมุนวนไปเรื่อยๆนะครับ เราก็จะคืนทุนและตอนนี้ แล้วก็รอแค่รับในส่วนของ อกำไรนะครับ พอเรามีกำไรแล้วนะครับ ก็สามารถนำเงินตรงนั้นมาอัพเป็น เอ็กซ์ สอง นะครับ สี่สิบ ยู เอส ดี ที นะครับ แล้วก็มีทีมงานก็จะ หมุนวนหมุนวนไปเรื่อยๆ แล้วก็มีรายได้ก็จะอัพตามกันมานะครับ เป็น เอ็กซ์ สาม เอ็กซ์ สี่ ไปเรื่อยๆนะครับ โดยที่เราจะใช้เงินเพียงแค่ สิบ ยู เอส ดี ที ในการลงทุนนะครับ ใช้เวลาแป๊บเดียวได้ทุนคืนนะครับ แล้วก็เก็บทุน ไว้ นะครับ แล้วก็ใช้ในส่วนที่เป็น กำไรนะครับ มาลงทุน ก็คือ ไร้ความเสี่ยงนะครับ สำหรับคนไหนที่ยังมีข้อสงสัยในการ อัปเกรดหรือในส่วนของรายได้ว่ามายังไง นะครับ ก็สามารถ แอด คิว อาร์ Code นะครับ ที่แสดงบนหน้าจอณตอนนี้นะครับ เข้ามาสอบถามได้เลย นะครับ สำหรับวิดีโอนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ